มันคุ้นๆแต่ว่าแล้วเฮ้ยจ้าจ้าจ้า
เชี่ย เชี่ย ตัวเหี้ยเลยปลาหมึก
ผีปลาหมึก
ผีปลาหมึก
โห
ลึบแบบมันลึบไปว่ะ
ถอยมันดึบไปทางพี่จ๋า
มันร้อง
มันเดือบผมมันเลือกผม
เชี่ยมันเปลี่ยนใจแล้วอัน มันเปลี่ยนใจ
เออเออเออลุงหนึ่ง
มันเปลี่ยนใจ มันเอาพี่หรือเปล่า ต้องไปทางซ้ายมือ
ไปแล้วไปแล้ว
เชี่ยมันเลือก กำลังไปมาแล้วมาแล้ว เรียบจ่าเลยก่อนหน้าเอาคุณไปให้ผมทำไมเนี่ย แขนผมขาดเลย
พี่เป็นอะไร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 
แขนผมขาด กล้องเทพจ่าอยู่นี่เทพจ่าอยู่ไหน เดี๋ยวนะเซลฟี่ซี่มีอะไรก่อนหน้ากูปะเนี่ย ไม่มีกล้องเทพจ่าเก็บก่อน
พี่จ๋าตุยเหรอ
ไม่รู้ไม่เห็นตัวเขา รู้แต่ว่ามัน
พี่จ๋าเป็นปีศาจแล้วก็เดินไปอ่ะเมื่อกี้
เอ้ากายล่าเป็นปีศาจเหรอ
หน้าโดนปีศาจใช่หน้าโดนปีศาจคอก
ใช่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  พี่เห็นอย่างนั้นแหละแล้วพี่ก็โดนกัดไปทีนึงอ่ะเดี๋ยวพี่ไปล่อมันมาพี่ไปล่อมันมาไอ้หมึกวันนี้อะไรไอ้หมึก come on มาเลย
เฮ้ยอย่าหนีอย่าหนีอย่าหนี
มันมาแล้วพี่เราเอ้ยเฮียโอ้โหกับโดนโอ้โห มันยืดหนวดได้
ยืดหัวได้
เชี่ยมาแล้วมาแล้วมา
ใกล้แล้วใกล้แล้วลุงหนึ่งใกล้แล้ว
ดันไว้ดันไว้ดันไว้
ไปไปไป
เออหนีดันถอยดันถอยดันถอย เออถ่ายสวยสวย ไอ้ถอยหนีหนีดิอันหนีดิหนีดิเราหนีลงหนีลงล่างหนีเราวน